เน็ตประชารัฐ รัฐบาลเองครับให้ความสำคัญกับเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลที่จะมาช่วยขับเคลื่อนทั้งด้านเศรษฐกิจการเรียนรู้การศึกษานะครับเสริมรากฐานของประเทศให้เข้มแข็งครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีนโยบายที่จะทำพาประเทศก้าวสู่ไทยแลนด์ 4.0 คำนี้คุ้นเคยนะครับเราประชาสัมพันธ์คำนี้มา 3 ปี 2 ปีแล้วสำหรับ Thailand 4.0 ด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทสำคัญในการช่วยการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของประเทศไทยให้เข้มแข็งเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลกโดยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลให้มีประสิทธิภาพครอบคลุมทั่วทั้งประเทศให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้มีความพร้อมใช้และอยู่ในราคาที่จ่ายได้ โดยเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2559 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเพื่อขยายโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านของประเทศไทย โดยเพิ่มขีดความสามารถในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่สนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจภายในประเทศผ่านโครงการเน็ตประชารัฐโดยได้วางโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านสื่อสัญญาณไฟเบอร์ออปติกให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านจำนวน 24,700 หมู่บ้านโดยในโครงการจัดให้มีจุดให้บริการฟรี Wi-Fi หมู่บ้านละ 1 จุดมีความเร็วไม่ต่ำกว่า 30/10 เมกะบิตที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายติดตั้งแล้วเสร็จตั้งแต่เมื่อเดือนธันวาคม 2560 มีผู้ลงทะเบียนใช้บริการ Wi-Fi ใหม่ประมาณเดือนละ 1-3 แสนรายครับ
สำหรับโครงการเน็ตประชารัฐเป็นโครงการที่ช่วยให้คนไทยในพื้นที่ต่างๆ สามารถเข้าถึงการใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งมีความจำเป็นในหลากหลายมิติ อย่างเช่นการค้าขายออนไลน์ที่จะช่วยสร้างโอกาส สร้างอาชีพ สร้างรายได้ เนื่องจากการค้าขายออนไลน์จะช่วยลดต้นทุนในเรื่องของสถานที่ และเจาะถึงกลุ่มเป้าหมายได้ทั่วทั้งประเทศค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าจากชุมชน ที่นำมาโฆษณาขายออนไลน์โดยไม่ต้องเดินทางไปยังพื้นที่นั้นๆ สร้างความสะดวกสบายให้กับคนซื้อแล้วก็ผู้ขาย ขณะเดียวกันยังเป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาค่ะ อย่างในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมา ที่ทำให้การเรียนการสอนในสถานศึกษาต้องหยุดชะงัก แม้ประเทศไทยจะเผชิญกับสถานการณ์ล็อกดาวน์ แต่การศึกษายังต้องเดินหน้าต่อ หลายโรงเรียนจึงต้องเริ่มปรับรูปแบบการสอนมาเป็นออนไลน์ นับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับโรงเรียนค่ะ โดยปัญหาหนึ่งที่สำคัญคือไม่ใช่นักเรียนทุกคนที่พร้อม จะเปลี่ยนไปเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบได้เหมือนกันหมด เนื่องจากขาดการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ เมื่อกระทรวง DSI ได้ขยายต่อยอดจากโครงข่ายเน็ตประชารัฐไปยังโรงเรียน ต่างทำให้นักเรียนเข้าถึงการเรียนการสอนได้อย่างเท่าเทียม พร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปของโลกได้ง่ายขึ้นค่ะ